ส่งงานนะครับผมวันนี้ DECA270 นะครับ ก็ ตีคอหอนนะครับ แต่โข่งอันนี้มันเป็นโข่งลูกค้าเปลี่ยนมานะครับ มันหอนเฉพาะตอนขี่ครับ ตอนจอดไม่หอนนะครับ เดินเลส4นิ้วยกลำนะครับผมชุดข้ออ่อน4นิ้วนะครับเนี่ยครับ ชุดหน้าแป้นถอดยกได้หมดนะครับ เลส4นิ้วยกลำนะครับ เดินจากฝั่งซ้าย ข้ามไปฝั่งขวานะครับ เหล็กรัดเลสหมดนะครับ เติมลวดทุกรอยเชื่อมนะครับผมหน้าแป้นถอดแยกได้หมดครับ เดินหลดปังฝุ่นให้เรียบร้อยนะครับ เนี่ยฮะ ปลายลูกค้ามีมาเองนะครับ ปลายเนี้ยนะครับมัน ปัญหาของปลายพวกนี้คือ ข้างบนเท่ากันนะครับ แต่ข้างล่างจะอ้ากว้างกว่าเพื่อนนะครับ เวลาตั้งปลายมันจะเอียงอย่างเงี้ยฮะ มันถึงจะตรงกันนะครับ ถ้าปลายถ้าตั้งให้ปากตรงเลยนะครับ ปลายข้างล่างจะอ้าออกมากครับ เราต้องทำให้ข้างบนกับข้างล่างตรงกันนะครับ แต่ว่าตรงนั้นก็จะเอียงนิดนึงนะครับ เนี่ย แล้วก็แต่งปากให้เป็น4นิ้วนะครับเพราะกลวยปลายพวกนี้มันจะเล็กครับกลวยมันแค่3นิ้วเองครับ เดี๋ยวฟังเสียงกันนะครับ